ขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ ก็เป็นรีแลกซ์นะคะ รอบที่2จริงๆมันเป็นรอบที่3แล้วแหละแต่รอบ2เนี่ยหน่องไม่ขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าเขาจะให้เราขึ้นจุดเดิม มุมเดิมอะแต่วันนี้เขาจัดอีกมุมหนึ่งให้หน่องนะคะ ก็คือโซนนี้เขาก็จะมีแบบว่า เหมือนสวนจัดสวนเล็กๆกันนะคะ เดี๋ยวน้องวางของหาที่ร่มๆดีกว่า นั่งตรงนี้แล้วกันอ่ะ ที่นี่นกเยอะมากๆเลยนะคะ สังเกตตัวนี้ ตัวน้อยๆนี่นะคะ นกนะคะ เนี่ยค่ะ มีทั้งนกกาเหว่านะคะ นกพิราบโอ้หลายนกนะคะ เยอะมาก เช้าๆนี่ได้ยินเสียงนกกาเหว่า อันนั้นนกอะไรก็ไม่รู้ตัวน้อยนะคะ เดินต้นเตี้ยมนั่นนะคะ ข้างบนนี้เขาก็จัดสวนนะ แต่ว่าดูแล้ว คือมันไม่มีลูกค้ามาเขาก็ไม่ได้บูรณะปรับอะไรสักเท่าไหร่นะคะ ถ้ามี ดอกไม้สวยๆแต่ดอกลั่นทมสวยงามมากๆนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะ มุมนั้นจะเป็นดอก ลีลาวดีหรือดอกลั่นทมนะคะ หน่องชอบมากสวยมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมอ่ะมุมนี้ก็มีนะคะอ่ะตรงนี้ สวยมาก แต่ก็เขา ดูเหมือนเขาปล่อยไม่ได้ดูแล เพราะว่าเนื่องจากว่าตลอดปีเนาะตั้งแต่มีปัญหาเรื่องโควิด -19 ใช่ไหมคะ ก็ไม่ได้อะไรเลย ลูกค้าเขาก็คงหมดอ่ะนะ ดูสิ 45 นาที เขาให้หน่องขึ้นตั้งแต่ 4 โมงเย็นนะคะ โอ้เดี๋ยวตามจับภาพนกน้อย นกเขาเยอะ อันนี้มันชั้น 20 นะ คิดดูสินกบินมาถึงชั้น 20 นี่แบบ สุดๆเลยอ่ะ สวยมากอ่ะ สวยมากนก ไม่รู้นกอะไรหน่องไม่แน่ใจว่า เขาก็หาอาหารหากินต้มเตี้ยมของเขาอ่ะ โอ้ยน่ารักมาก เดินอยู่ตัวเดียวด้วยนะคะ กล้องหน่องซูมไม่ได้มากเท่าไหร่ จะเพิ่งบินหนีก็แล้วกัน <laughs> ตายตาย น่ารักมาก ไปละ ขึ้นไปละ ขึ้นบนกิ่งไม้ไปละ ดูจากต้นไม้คือเขาไม่ได้เหมือนคนสวนไม่ได้ดูแลเลยนะคะ ดินแห้ง ดินค่อนข้างแห้ง แต่ก็ มันก็เป็นสภาพของ คือมันไม่มีลูกค้าเนอะ เขาก็คงแบบว่าอาจจะตัดลดจำนวนคนหรือพนักงานนะคะ เดี๋ยวน้องไหว้ มีที่นี่จะมีศาลนะคะ ศาลข้างบนเดี๋ยวน้องต้องไหว้ สักนิดนึง เดี๋ยว ปิดหน้ากาก นี่นะคะ ก็จะเป็นมุม ด้านบน มุมด้านบนนะคะ มันก็มีมุมต่างๆของเขานะคะ แต่ดอกลีลาวดีก็ค่อนข้างจะเหมือนเขาเลี้ยงง่ายอ่ะ ก็มีดอกกล้วยไม้ด้วยนะคะ มีดอกกล้วยไม้ ดูนก โอ้ นี่นกตัว นกอะไรเนาะ นกอะไรนี่